กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอนประชาธิปไตยในโรงเรียน สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่แน็กจะชวนน้องๆมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานนักเรียนกันครับ ว่าแต่จะเลือกใครดีนะ เลือกคนดีมีความซื่อสัตย์ เลือกคนเรียนเก่งขยันทำงาน เลือกคนมีความสามารถ <laughs> เลือกคนหน้าตาดี หรือจะเลือกคนนิสัยรวยดีนะ สายเปย์ซื้อเสียงแบบนี้ไม่มีใครเลือกแน่ครับ น้องๆครับ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน นอกจากจะได้เรียนรู้ระบอบประชาธิปไตยแล้ว ยังเป็นโอกาสที่เราจะได้เลือกคนที่เหมาะสมที่สุดมาเป็นประธานนักเรียน และการจะเลือกคนที่ดีเข้ามาทำงานเพื่อส่วนรวมนั้น ควรเลือกคนที่มีนโยบายน่าสนใจ มีหลักการชัดเจน มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ ซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกง เท่านี้ก็จะได้คนดีๆมาเป็นประธานนักเรียนของเราครับ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดย กองทุนปปช.